กราบสวัสดีค่ะทุกท่าน ตุกซ่านะคะก็ได้นำภาพเก็บตกของเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชตินะคะ ที่ได้เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ที่จังหวัดสกลนครนะคะ เมื่อวานนี้วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูร สิริวิบูลยราชกุมารนะคะ ได้เสด็จไปที่บ้านดอนกอยโมเดลค่ะ ที่สกลนะคะ ก็ทรง เอ่อได้เยี่ยมประชาชนที่มารับเสด็จนะคะ แล้วก็มีขนมพระราชทานนะคะ อืม น่ารักมากเลยนะคะ เจ้าฟ้าชายของเรานะคะ อืม เสื้อสีสวยมากเลยนะคะ เป็นเทรนที่แบบ อืม ดูดีนะคะ เออ นะคะ แล้วก็ท่านนะคะ เป็นกันเองกับประชาชนนะคะ มีขนมไปพระราชทานนะคะ รวมทั้งอาหารพระราชทานด้วยนะคะ นี่ก็บ้านนอกนะคะ ขออนุญาตแล้วกันนะคะ บ้านนอกอีสานบ้านเรานะคะ บ้านดอนกอยนะคะ ก็จัดป้ายขึ้นต้อนรับท่านนะคะ นี่เป็นขนมนะคะ พระราชทานนะคะ ให้กับชาวบ้านนะคะ ที่มาเฝ้ารับเสด็จนะคะ ก็ขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ